อ่ะมาถึงคุณแบงค์บ้างละกัน
ครับผม
ทาน SlynBoth ได้ยังไง
ก็อย่างแรกเลยมาจากที่พี่สาวของผมเนี่ยแนะนำให้ผมทานครับ
นี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับคนนี้เลย
ใช่
นี่คือต้นตอใช่
ครับผม
ใช่
ไหมแปลว่าคุณมิ้งทานก่อน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เลยมาให้น้องทาน
ใช่คือตอนแรกจริงๆต้องบอกว่าเราก็คนในครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็ต้องห่วงว่าแบบว่าเฮ้ยถ้ามันมีเอฟเฟกต์อะไรเราก็ไม่อยากให้น้องเราเนี่ยเจออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ แปลว่าเราพิสูจน์มาแล้วแหละว่าเฮ้ยมันปลอดภัยมันดี
ใช่แล้วเออเรามั่นใจแล้วคือทานคือไม่ใช่ว่าทานเองแป๊บหนึ่งแล้วให้น้องทานเลยนะคะคือทานเองแล้วแล้วหยุดแล้วด้วยหยุดหยุดทานก่อนเพื่อเราจะได้ดูว่ามันโยโย่ไหม
อืม แล้วมันโยโย่ไหม
ไม่เลยก็คือแบบปกติเลยทุกอย่างใช้ชีวิตปกติไม่ได้น้ำหนักไม่ตีกลับมาทานปกติทุกอย่างไม่ได้มีความแบบอยากอาหารอะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยอ่ะ
อืม ครับ โอเค มันปลอดภัยแล้วมันก็น่าจะดีกับน้องชายเราด้วย
เราก็เลยแบบ ใช่ ใช่แล้วตอนนั้นคือน้องชายแบบหูร้อยกว่าโล
ครับ
ฮะคุณหนักร้อยกว่าโลเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเคยหนักถึงร้อยแปดกิโลกรัมเลยครับผม
แล้วตอนนี้คุณหนักเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสองแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
<laughs>
นี่คือลูกของคุณ
ใช
ตอนนั้นคือ่เริ่มผอมแล้วครับรูปนี้
อันนี้เริ่มเริ่มผอมแล้ว
อันนี้คือเริ่มผอมแล้ว
เริ่มผอมลงแล้วครับแต่
ใช่
เมื่อก่อนร้อยแปดโลนั่นแปลว่าคุณเป็นโกตีเลยนะ
<laughs> ยิ่ง
ใช่ป่ะ
<laughs> ตอนแรกอย่างโจรเลยครับเหมือนโจรเลยมากกว่า
กว่า
เป็นโจรเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ทำไมอะทำไมถึงร้อยแปดโลแปลว่าเป็นคนทานเยอะ
คือเป็นคนที่ชอบทานทุกอย่างเลยครับทานเยอะมากแล้วก็ของมันนี่คือจะไม่เลี่ยงเลยคือกินทุกอย่าง
ปกติ
ที่ขวางหน้า
ที่ขวางหน้าเลยแบบเป็นของทอดนี่
อ๋อ ออกกำลังกายไหม
ตอนนั้นคือออกไหมก็มีออกบ้างแต่ค่อนข้างจะน้อยครับคือช่วงนั้นเนี่ยงานเราค่อนข้างเยอะที่มหาลัยก็เลย
อ๋อ
ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเท่าไหร่
ก็คือเน้นไปวิชาหลักคือวิชากิน
ใช่ครับไม่ใช่
อ่า
ววิชาเสริมคือออกกำลังกายซึ่งน่าจะได้
ไม่ใช่ละ
F
ใช่ครับ
<laughs> ประมาณนั้น
คือ ใช่ครับผม
ครับอ่าร้อยแปดโลตอนที่น้ำหนักร้อยแปดโลรู้สึกไงบ้างเคยรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองไหมหรือว่าแบบโหคนมองเราว่าเป็นคนอ้วนว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรก
ตรงๆเลยอืม
ครับคือตอนแรกคือไม่เป็นคนที่ไม่แต่งตัวเลยครับคือ
ครับ
ได้ชุดไหนที่อยู่บนกองนี่คือชุดนั้นเลย
อันไหนใส่ได้ใส่อ่ะ
ใช่ครับกางเกงบอลเสื้อยืดออกนอกนอกบ้านได้ใช่ครับแล้วก็คือคือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนที่เราเราอ้วนเนี่ยบางทีเราไม่รู้สึกตัวว่าเราอ้วนจริงๆคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะหลอกตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยยังดูดีอยู่ยังผอมอยู่
โอเค อ่าเป็นคนง่ายๆครับ อ่า อืม โอเค
ยังยังกินได้อยู่
<laughs> โอเค
ใช่ยัง
ยัง
เออ
กินได้อยู่อีกนิดนึงยังกินได้ครับ
ยังกินได้อีก
ฮะ
แต่คือเริ่มรู้ตัวตอนที่เราเนี่ยเริ่มมีอาการอ่าเหนื่อยง่ายเวลาเดินไปมหาลัยหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าปวดเข่าเวลาเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะพอน้ำหนักมันเยอะนั่นแปลว่าจริงๆจุดเปลี่ยนในการที่อยากจะลดน้ำหนักของคุณแบงค์คือเรื่องของสุขภาพมากกว่าการที่อยากจะดูดี
ใช่ครับน้ำหนักมันเยอะมาก ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วหลังจากนั้นพอพี่สาวได้แนะนำ SlynBoth ให้ทาน
ครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงกับเรายังไงบ้าง
ก็ตอนแรกอ่ะไม่คือไม่เป็นคนที่ไม่สนใจพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้เลยแต่ใช่ครับ
อ่ะผู้ชายอ่ะก็ผู้ชายไม่อะไรมากมายอยู่แล้วเนาะอืม
แต่คือ พี่สาวเนี่ยเขานำให้ทานและอย่างที่ดีที่สุดเลยคือเนี่ยเขานำให้ทดลองเนี่ยคืออย่างที่ดีเลยคือฟรีด้วย
ครับ
ฟรีด้วยใช่
ฟรีด้วย <laughs> กินฟรีด้วยกินฟรีด้วยครับ
อ๋อ โอเค
คือไม่ต้องเสียเงินด้วย
อ๋อก็ก็ดีนี่หว่าเออกินฟรีแล้วในเมื่อ
ใช่คือพี่บอก ใช่
พี่สาวเราการันตีมาแล้วปลอดภัยเอ้ยหรือว่าเฮ้ยเขาจะฆ่าเราเอามรดกหรือเปล่า เออมันก็เป็นไปได้นะ
<laughs> ครับผมแต่คือจริงๆก็คือพี่เอามาให้ลองเนี่ยก็คือมั่นใจอย่างหนึ่งแล้วว่าพี่ต้องเลือกมาแล้วว่ามันดี
<laughs> อ่า แต่เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจากเขาด้วยแหละถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่
อืม
เห็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วก็พอเขาไม่ให้ลองก็เอ้ยเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงด้วยปกติคนอ้วนเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่พอพี่บอกลองดูสิก็คือไม่เสียหายอะไรแล้วพี่ก็ลองไปแล้วผมก็เลยต้องลองลองบ้าง
อืม อ่ะก็บอกวิธีการทานที่มันถูกต้องวิธีการใช้อย่างปลอดภัยนะครับอ่ะหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็คือในช่วงประมาณสองถึงสามเดือนแรกอะครับก็ทานปกติเลยก็คืออ่าหลังอาหารมื้อละสองเม็ดใช่ไหม
ครับ ระหว่างระหว่างมื้อใช่
ก่อนนะ
ก่อนเอาก่อนอาหารก่อนอาหารเที่ยวเดียวก่อนอาหาร
ก่อนอาหารหรือระหว่างมื้อสองเม็ด
ครับผม
อ่าวันละวันละกี่ครั้ง
ก็ ทานสามมื้อเลยครับ
ก็คือทานทุกมื้อเลยเป็นมื้ออาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
SlynBoth อย่างเดียวครับเป็นระยะเวลากี่เดือน
ประมาณสองถึงสามเดือนนะครับ
ลดมากี่โล
ลดไปประมาณสิบกว่าโลเลยครับ
สามเดือนแรก สิบโลออกกำลังกายหรือเปล่า
ครับผม ช่วงแรกนี่บอกเลยว่าออกกำลังกายค่อนข้างจะน้อยครับแต่ก็มีคุมอาหารด้วยบ้างนิดนึงก็คือทานพวกโปรตีนมากกว่าแป้ง
อืม โอเค ก็ตามปกติในการที่
ครับผม
ค่อยๆลดแป้งเพิ่มโปรตีนใช่ไหมพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
และทำไมถึงลดได้สามสิบสามโลมันใช้เวลากี่เดือนครับเนี่ย
ทั้งหมดประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ
หกเดือนสามสิบสามโลนี่คุณเหมือนคนอดอาหารเลยนะต้องบอกก่อนวิธีการอดอาหารเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีเพราะมันทำให้ร่างกายเรารวนไปหมดเลยแต่ว่า
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
SlynBoth มันแค่ดักไม่ให้ของเสียเข้าสู่ร่างกาย
ครับผม
หลังจากนั้นพอลดมาสามสิบสามโลแปลว่าปัญหาเกิดกับคุณแล้วแหละเพราะคุณต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่
ใช่ครับอย่างแรกคือโละทั้งตู้เลยครับผม
<laughs> เออใช่ไหมและนอกจากนั้นมันก็ดูดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงขึ้นบ้างเวลาเราลดมาสามสิบสามโลแล้วนอกจากเรื่องสุขภาพที่มันดีขึ้น
คือนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยก็คือเรื่องความมั่นใจครับเวลาเราออกไปเที่ยวงานสังคมหรือว่าไปหาเพื่อนหรือไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็มั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้นแล้วก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
อืม อืม แล้วในเรื่องการกินล่ะครับ
ในเรื่องการทานผมตอนนี้นี่คือผมจะค่อนข้างทานอาหารที่ ดีต่อสุขภาพเน้นทานพวกอาหารเกือบจะคลีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับ โอเค
ครับผม
ดีเลยครับอ่านี่ก็คือผลที่เกิดขึ้นจากการใช้จริงมานะครับก็เห็นแล้วความมั่นใจที่เกิดขึ้นก็มีมากขึ้นสุขภาพก็
ใช่ครับ
ใช่
ดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้น
ใช่
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
และนี่ครับคือตัวอย่างเพียงแค่คู่แรกเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ใช้ SlynBoth จริงๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งคู่มากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังแวะมาใหม่
ค่ะ
ขอบคุณครับ